สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แม่นๆนะครับหลักหน่วยบนนะฮะคัดปักหลักนะฮะหลังจากที่เราวิ่งกันมานานนะฮะไม่ได้ปักหลักมากัน สอง สาม สี่ ห้า อี พี แล้วนะฮะเดี๋ยว อี พี นี้เรามาปักหลักกันบ้างนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะแต่ว่าในสองตัวมาหนึ่งตัวอาจจะมากไปนิดนึงแต่ว่ามันปักหลักให้นะครับ หลักหน่วยนะฮะมาที่หลักหน่วย อาจจะดู มีข้อได้ข้อเสียที่มันแตกต่างกันนะแต่ว่า ในสูตรนี้นะฮะในหลักนี้เนี่ยมันปักหลักก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ได้ห้ากับหกนะฮะออก หนึ่ง เก้า หกนะครับก็เดินนะครับเดินเดินที่หลักหน่วยนะครับยังสามารถใช้ได้นะสูตรนี้ มาที่หลักหน่วยนะมาที่หก อ่ะนะครับ สูตรได้อะไรนะฮะวิธีการคำนวณยังไงนะครับจะถูกจะผิดยังไงก็ฝากสมาชิกพิจารณากันด้วยนะครับ สมาชิกหลายท่านนะฮะ สอบถามเข้ามาว่า แอดนะฮะเวลาที่เราคำนวณห้าตัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรห้าตัวเดี๋ยวทัก นอกรอบได้ไหมนะครับเพราะว่า มันต้องอธิบายนะวิธีการทำนะครับแอดไม่ได้ห่วงนะใครอยากได้ก็ได้สอนให้ได้นะครับ ใครอยากได้ก็สอนให้ได้นะครับใครอยากจะรอก็รอนะฮะ อันนี้ไม่ว่ากันนะไม่ไม่มีไม่นะไม่มีไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะก็สอนให้ฟรีแหละนะครับอยากได้ก็สอนให้นะฮะ จะเรียกว่าสอนเลยแนะนำดีกว่านะฮะแนะนำให้นะครับแต่ถ้า ถ้ามันถ้ามันมีประโยชน์นะมันมีทางเลือกนะฮะเพราะว่า วิธีจับคู่นะครับอย่าง มันก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะมานะฮะแต่ว่ามันเป็นแนวทางแนวทางหนึ่งแค่นั้นเองนะครับใครที่ชอบแนวทางนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแอดคุยกันหลังไมค์นะครับ สูตรนี้นะฮะเราจะใช้หลักพันนะฮะสองครั้งนะครับแล้วก็หลักร้อยนะฮะหมุนท้ายครั้งที่สองสองครั้งบวกห้าคงที่นะฮะสูตรนี้มีตัวที่สองนะครับเพราะว่าสองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะครับปักหลักที่หลักหน่วยนะครับบวกหนึ่งนะฮะเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่นะฮะสี่บวกสี่เท่ากับแปดนะฮะ แปด บวกสี่เท่ากับสิบสองนะฮะสองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด ในงวดวันที่สิบเจ็ด เดือนหนึ่งหกหกอ่าสูตรที่แตกต่างมาแล้วนะครับเจ็ด เจ็ด สิบสี่นะฮะได้สี่ สี่ สี่เป็นแปด เจ็ด เจ็ด สิบสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะฮะ ถูกต้องไหม ถูกสิ ก็จะได้เจ็ดกับแปด ในงวดวันที่สิบเจ็ด เดือนหนึ่งหกหกเปิดศักราช ปีหกหกนะฮะงวดแรกนะครับหลักหน่วยบนคัดปักหลักเจ็ดกับแปดนะฮะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ สมาชิกนะครับ อยากให้สมาชิกได้ลองพิจารณากันดูนะครับ ทุกคนสามารถติดต่อทัก ไลน์แอดได้หรือว่าเมนใต้คลิปมาได้นะฮะเดี๋ยวแอดทักไปนะครับสำหรับใครที่อยากได้เนาะ อ่ะนะครับ สูตรปักหลักไปแล้วหนึ่งสูตรนะฮะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อที่สูตรชุดวิ่งนะครับ อ่ะสูตรนี้นะครับ ในหลายๆ part ที่ผ่านมานะฮะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับว่าสองสูตรนี้เป็นไงนะครับ ในงวด นะฮะก่อนหน้านู้นเนี่ย นะครับในงวดก่อนหน้านู้นเนี่ยนะฮะ ต้องอย่างนี้สิเออมันถึงจะถูกถูกไหม ในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้ได้หนึ่งสูตรนี้ได้หกนะครับออกหนึ่งหกเก้า หนึ่งเก้าหกไม่ใช่หนึ่งหกเก้านะครับ ก็มาเป็นคู่คู่ทางนะครับมาเป็นคู่ทาง สูตรนี้ได้หนึ่งสูตรนี้ได้หกนะฮะหนึ่งกับหกเป็นคู่ทางนะ งวดก่อนหน้านู้นนะครับสูตรนี้ได้สามสูตรนี้ได้ศูนย์ก็มาเป็นคู่ทางนะครับ สูตรนี้ได้ห้า สูตรนี้ได้ห้าส่วนที่ห้าเป็นสูตรวิ่งนะฮะสูตรนี้ได้เก้าสูตรนี้เก้าเป็นสูตรวิ่งนะฮะสูตรนี้ได้หกสูตรนี้ได้หนึ่งนะเป็นคู่ทางส่วนมากนะอยากจะบอกนิดนึงว่าสูตรนี้นะถ้าทุกคนมองให้มองเป็นคู่ทางนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ชนกันนะ ถ้ามันไม่ชนกันนะครับแต่ถ้าชนกันก็เป็นตัววิ่งนั่นแหละนะครับเพราะว่าส่วนมากมันจะมาเป็นคู่ทาง นะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะฮะสำหรับสมาชิกท่านใดที่ชอบ ชอบชอบประมาณนี้นะครับชอบประมาณนี้นะครับ มันไม่ใช่คู่หน้าคู่หลังอ่ะมันเป็นคู่ทางนะฮะ สูตรคำนวณได้อะไรนะฮะคัดยังไงเดี๋ยวเรามาดูที่สูตรนี้กัน หนึ่งห้าเจ็ดห้าหนึ่งเก้าหก ห้าแปด ศูนย์ศูนย์เจ็ด ห้าสองสอง สองห้าศูนย์ สี่สองห้านะครับ อ่ะนะครับ สูตรให้ใช้อะไรคำนวณบ้างนะครับสูตรก็จะมี หลักหมื่นนะฮะหลักร้อยนะครับหลักสิบ หลักร้อยนะฮะหมุนท้ายครั้งที่สอง บวกหนึ่ง นะฮะสูตรมีตัวเดียวนะสำหรับสูตรนี้ก็จะมีตัวเดียวเน้นๆคัดเน้นๆกันเลยนะครับ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก ถูกไหม ถูกสิ หนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ด ลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หนึ่งวันที่สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกห้านะครับ ก็ เน้นเป็นคู่ทางนะฮะเน้นเป็นคู่ทางสำหรับใครที่ตามสูตรนี้ชอบสูตรนี้อยู่ก็เน้นเป็นคู่ทางนะครับเพราะว่าในหลายๆ part ที่ผ่านมามันเป็นคู่ทางนะครับหกหนึ่งก็หนึ่งศูนย์เก้า เอ่อหนึ่งศูนย์หกก็เป็นหกหนึ่งนะครับ อันนี้ชนเก้าอันนี้ชนห้าอันนี้สามศูนย์ก็มันเป็นคู่ทาง หนึ่งหกก็มาเป็นคู่ทางนะครับ เจ็ดกับแปดนะฮะจะเป็นชุดไหนนะครับก็ เจ็ด หก นะฮะแปดหก ตัวที่สามอะไรก็ลองเอาไปใส่กันดูนะครับ สำหรับชุดนี้นะ สำหรับชุดนี้แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ย เอ่อแต่ชุดนี้นะครับ ถ้าใครมองสองชุดนี้นะแอดขอใบให้นิดนึงแล้วกันนะครับถ้าใครมองเป็นสองชุดนี้นะอันนี้ ขอแยกนะครับขอแยกนะครับสำหรับใครที่ชอบชุดนี้นะครับถ้าใครชอบชุดนี้เนี่ยนะครับ สามตัวนะฮะสามตัวใช้สามตัวนี้ได้เลยเก้าศูนย์หนึ่ง เอาเก้าใส่ เดี๋ยวขอเขียนไว้ให้เลยก็แล้วกัน แปดเก้าหกนะฮะ แปด เก้าเอ้ยไม่ใช่ดิ แปดศูนย์หก แล้วก็ แปดหนึ่งหก นะครับ เจ็ดหกเก้านะครับ เจ็ดศูนย์ หกนะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่งหกนะครับ ก็สามตัวก็ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับเป็นมันเป็นสูตรที่เดินดีนะครับมันเป็นสูตรที่เดินดีใครที่ชอบตามนี้ก็ลองเอาพิจารณาตามนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าเน้นถ้าใครจะชอบส่วนนี้ก็ลองให้เน้นว่าเป็นคู่ทางนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ